สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามาดูตู้น้ำโครงตู้น้ำเปล่านะครับ อยู่ที่โคราชนะครับโครงตู้เปล่าเรานะครับนี่ เป็นตู้ไฟเบอร์นะครับไว้สำหรับประกอบตู้น้ำหยอดเหรียญหรือจะไปทำตู้น้ำดื่ม หรือบางคนเอาไปทำตู้ล้างรถนะครับ เรามีขายอยู่โคราชนะครับ ตู้100 ลิตรก็มีก็200 ลิตรก็มีนะครับมาให้ดูประมาณนี้ สำหรับโครงตู้ข้างในเป็นยังไงมาดูนี่นะครับ อันนี้เรากำลังประกอบอันนี้ไม่ใช่ตู้เปล่าแล้วนะอันนี้ก็คือเรากำลังจะเข้าประกอบตู้น้ำหยอดเหรียญนะครับ แต่ให้เห็นว่าตู้เป็นยังไงนะครับสำหรับตู้เปล่าราคาถ้าเข้ามาคุยกันได้นะครับ มีตั้งแต่ 6-7 พันขึ้นไปนะครับก็ 8,000 ก็มีแล้วแต่ความหนาแล้วแต่สเปคที่ลูกค้าสั่งนะครับ โครงตู้เปล่านะโครงตู้เปล่า เดี๋ยวตัว200 ลิตรเราจะไปเปิดให้ดู200 ลิตรอยู่ข้างนอกเดินตามมาเลย อ๋อทางนี้ครับกำลังเช็ดอยู่ อันนี้เดี๋ยวขอดูโครงตู้เปล่าหน่อยครับ
เชิญครับ
อันนี้ส่งไปไหนอันนี้ตู้ประกอบเสร็จเหรอ
เสร็จแล้ว
แต่ขอดูแค่ตู้เปล่านะ
อันนี้รอส่งให้ลูกค้า
อันนี้เป็นโครงให้ดูเรื่องของโครงตัวเปล่านะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมทำเกี่ยวโครงตัวเปล่าไม้เราก็จะตี เต็มแผ่นเลยนะครับเนี่ย มาถึงนี่นะครับไม้โครงไม้แผ่นข้างหลังก็เป็นไม้แผ่น ข้างๆก็แผ่น เจมลองเดินดูรอบตู้หน่อย ราคาทักมาถามได้นะครับ เป็นตู้เปล่า แต่ถ้าไม่เปล่าก็มีนะอย่างนี้ก็คือไม่เปล่าก็คือประกอบส่งนะครับ 20,000 ประมาณ 20,000 20,000 กว่าใช่ไหม เรื่องราคาไม่ชัวร์นะเจมมาดูข้างหน้า นี่ส่งจังหวัดอะไร
101
ร้อยเอ็ด นี่นะครับ ส่วนการที่เราซื้อตู้ไปนะครับถ้าเป็นกรณีตู้เปล่าเราก็ต้องไปประกอบเองนะครับประกอบอะไรบ้างก็ต้องไปใส่ housing นะครับเหมือนพวกนี้
เดิน
ใส่ระบบ RO เดินระบบท่อน้ำเดินระบบไฟใส่ถังน้ำใส่มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟใส่ตู้ control นะครับชุด control หยอดเหรียญ ใส่ เดี๋ยวเปิดก่อน ชุดหยอดเหรียญกระป๋องตัง
ของตัง
แล้วก็มีกระป๋องตัง ก็ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ของแถมอันนี้ของแถมเหรอ
ของแถมไส้กรอง
แล้วเราก็ต้องมาเช็ดทำความสะอาดตู้ก่อนส่งนะครับเพราะบางทีเนี่ยตู้เนี่ยเวลาเราขนย้ายส่งเนี่ยเนื่องจากน้ำหนักเยอะเนาะเกือบ100 โลเนาะ
ใช่ครับ
ได้102 โล
ร้อยเท่าไหร่นะ
102 โล
ยกกัน2 คน 3 คนไม่ไหวนะ
อย่างต่ำต้องสองคนนะ
มันหนักอ่ะบางทีมันก็มี ขูดขีดบ้างเนาะเราก็ต้องมาเช็ดทำความสะอาดก่อน
ตู้เบาอย่างหนักเลยยกสามคน
อย่างตัวเนี้ย เราเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ test น้ำแล้วใช่ไหมเป๊ปซี่
เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ
แล้วก็ test เรื่อง ใช้สเตคีนใช้แว็กอะไรถูๆเก็บรายละเอียดแล้วนะครับก่อนส่งลูกค้าประมาณนี้นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศเนาะ
ส่งได้ทุกจังหวัด
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับโครงตู้เปล่านะ
ค่าส่งแล้วแต่จังหวัดด้วยนะ
แต่ถ้ามารับเองจะถูกนะก็คือไม่คิดค่าส่ง
ใช่
ตู้เปล่าก็เริ่มต้นตั้งแต่ 6,000 ขึ้นไปนะครับ 6-7,000 เนี่ยมีแล้วนะครับตู้เปล่าเอาไปทำงานตามที่เราอยากจะ ทำได้เลยประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้เป็นตู้ประกอบเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทใช่ไหม
20,000ต้นๆเลย
แล้วแต่สเปคข้างในนะว่าเราจะไปประกอบเป็นยังไงโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ